ต้องมานั่งรอไม่ต้องมานั่งแช่นานอยู่ครับ ได้เอาเวลาไปทำอย่างอื่น เอาวันนี้เราพัฒนา ฟันสี่ รูปแบบใหม่นะเอาดูดีๆจะให้แคปแล้วนะพร้อมยังพร้อมยังกดหนึ่งขึ้นมาครับ พร้อมยังพร้อมยังเดี๋ยวผมรอคน500คนแล้วผมปล่อยเลยส่วนรัฐบาลไทยนะก็อย่างที่ผมบอกนะ เลขสูตรนะครับไหนให้ดูอีกหนึ่งรอบ ถ้าเชื่อมั่นซื้อเลยซื้อลอตเตอรี่น่าจะเปิดแล้วไปซื้อนะครับนี่เป็นเลขสูตรสำหรับเลขรัฐบาลนะครับ คุณแม่นสีออกลาวอีกติแล้วแต่นะครับจะไปซื้อลาวก่อนก็ได้ นี่เป็นเลขสูตรนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นลอตเตอรี่ที่ซื้อมานะครับเพราะว่าหลายคนน่าจะ อยากรอเบิ้งว่าเอ้ยซื้อเลขอย่างงวดนี้ซื้อเลขอย่างไม่ซื้อเลขอย่างอาจารย์ซื้อเลขอย่าง อันนี้เพื่อนเรียกเองดิบางคนเขาก็เรียกว่าอาจารย์แต่ว่า ผมก็ไม่ได้เป็นอาจารย์หรอกเพราะว่าผมไม่อยากเป็นครับ <laughs> บ่เคยแทนอาจารย์จากที่ยาถ้าไผ่แบบว่า ตามมาโดนๆนะสิฮู้ว่าบ่ผมบ่แทนตัวว่าอาจารย์ กระดากปากครับ <laughs> บ่อยากเป็นเป็นอาจารย์แบบ ต้องแบบว่า กดไลน์ เดี๋ยวกำลังแกะอยู่เขาแม็กมา ใกล้แล้วใกล้500แล้ว เป็นไม่เอกละดีแล้วครับแทนตัวเองว่าผมเนี่ยละดีแล้ว อันนี้ลอตเตอรี่ครับซื้อมาเมื่อนี้ ใครจะไปซื้อตามก็ไปซื้อเลย ลอตเตอรี่แล้วก็สิปล่อยลาว ทันอยู่ผมรอ500คนก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ กดหนึ่งครับเปิดการมองเห็นเพจอันนี้ลอตเตอรี่สิซื้อตามก็ไปซื้อรัฐบาลนะครับ งวดนี้ซื้อ17นะครับซื้อตามซื้อเลยนะครับ17 14 19 39 34 14 16 88 93แล้วก็96ลอตเตอรี่ ใกล้แล้วใกล้แล้ว500ปล่อยเลย เบิ้ลบ่เนาะมื้อนี้อ่ะเดี๋ยวงวดที่เราออก11วันนี้นะ <coughs> ไม่เบิ้ลหรอกน่าจะมาพี่น้องมื้อนี้นะ แต่มื้อนี้จังไหนต้องมี4วันนี้ต้องมี4เพราะรอบที่แล้วให้4 4ไม่มาวันนี้ต้องมี4 รอบที่แล้วออก1157วันนี้5อาจจะไม่มาเพราะว่า5เพราะสังเกตหลังๆนะมันจะออก2งวดนะครับมันจะออก2รอบเนี่ยเดี๋ยวเอาให้ดู เพราะว่าหลังๆมันจะออกเลขซ้ำกันอ่ะ2งวดแล้วมันก็จะพลิกเป็นเลขตัวอื่นเลยวันนี้เลข7กับเลข1น่าจะมาแต่ไม่รู้ว่าตัวไหนจะมาแต่สูตรมันเด่น2กับ4เดี๋ยวลบอีกละมื้อนี้นะคนให้ตัวใดหลายนะมันลบอีกละมื้อนี้นะรอบที่แล้วคนฟันศูนย์หลายเห็นบ่ออก อ่ะมาดูเดี๋ยวให้ดูนะ สถิติของมันนี่ ใกล้แล้วใกล้แล้ว500แล้ว นี่ดูสถิติของมันเดินมาแบบนี้เห็นไหมครับนี่รอบเนี้ยที่มันไหล4เนาะมันไหล0ก่อนนี่มันออก0ก่อนที่มันออกว่าบ้านะเห็นไหมมันออก0 1 2 3มันออก0 3งวดเนาะแล้วมันก็ออก5 3งวด แล้วมันก็จะมาออก4 4 4 1 2 3เนี่ยแล้วมันก็จะมานี่เบิ้งเด้อ9มันก็จะออก2งวด8มันจะออก1 2 3 3งวดแล้วมันก็จะออกเห็นไหมมันก็จะมาออก นี่2 7 6 4มันมา6 2งวดเห็นไหม500คนดูแล้วแป๊บหนึ่งด้วยเนี่ย6 4แล้วก็0 6มันมา6 2งวดเห็นไหมครับแล้วมันก็ออก1 1 5 7เนี่ยเห็นไหมมันมาเลข6เนี่ยมันมาเลข6 2งวด แล้วงวดเนี่ยคนว่าศูนย์มันสิมาศูนย์มันบ่มาแล้วหามันมาแทน5มันมา2งวดเพราะฉะนั้นวันนี้1กับ7เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะมาตัวหนึ่งแต่ว่าวันนี้ระหว่าง1กับ7น่ะมันเด่นพอกัน แต่บังเอิญแม่งเมื่อนี้วันนี้สูตรมันไม่ได้เด่นสูตรผมมันไม่ดันไม่เด่น7กับ1ผมแล้วผมก็เลยเอาสูตร9นี่แหละวะ แต่ว่าผมก็จับให้ นี่